วันนี้นะคะ ครูก็เพิ่งกลับจากการไปทำบุญ ในงานเลี้ยงรุ่นนะคะ ของเจ้าหน้าที่ตรวจสอบศุลกากร สาม รุ่นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ อุทิศส่วนกุศลให้กับเพื่อนๆเนาะที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ รวมถึงแต่ละท่านก็ คิดถึง ญาติพี่น้องที่ ล่วงลับไปแล้วก็แล้วแต่ว่าจะอุทิศส่วนบุญกุศลให้ใครนะคะ อันนี้ก็ได้ไปสงบจิตสงบใจแล้วก็นำบุญมาฝากทุกคนด้วยนะ ให้อนุโมทนาบุญร่วมกันแม้ว่า จะไม่ได้มีโอกาสไปทำบุญเนาะ วันนี้เป็นวันเสาร์ซึ่ง อากาศดีๆนะคะ แดด อ่า มีแดดแล้วก็ท้องฟ้าแจ่มใสมาก ก็นำบรรยากาศมาฝากกัน แล้วก็ครูอยากจะบอกว่าไม่ว่ากำลังจะ เจออะไรในชีวิตอยู่นะคะ จิตใจของเราอ่ะเป็นเรื่องที่ สำคัญที่สุดคือต้องรักษาใจเราให้ดีนะคะ รักษาใจเราให้สงบ นะคะ บางครั้งมี เรื่องกระทบจิตใจอาจจะ เหมือนน้ำอ่ะกระเพื่อมบ้าง มีคลื่นบ้าง มีความไม่ปกติบ้างนะคะ แต่ว่าสุดท้ายจงกลับมาราบเรียบ แล้วก็สงบนะคะ พยายามรักษาใจเราให้ปกติในทุกเวลานะคะ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ย มีสติสมาธิปัญญาในการดำเนินชีวิต